ต่อไปว่าการแสดงอริยสัจเนี่ยนะของพระพุทธเจ้าก็คือใช้บท ใช้อักษรใช้วากยะส่วนแห่งวากยะวิเคราะห์คำขยาย พวกนี้แสดงโดยไม่มีประมาณทั้งอริยสัจทั้งสี่เลยนะ ทุกขสัจก็คือธรรมะในภูมิสามสมุทัยสัจคือ ตัณหา ส่วนนิพพานนิพพานเป็นชื่อของนิโรธสัจจะอันเป็นที่ดับทุกข์ อสังคตะนะเป็นที่สลัดออกจากสังคตะ ถ้าเป็น ปฏิสัมภิทามรรคเนี่ยนะชื่อของนิพพานมีหลายชื่อนะอัปปวัตตะ เนี่ยนะอนิมิตะ อนายุหนะเนี่ยนะอชาติอนิพพติ อคติเนี่ยนะอคติคือไม่มีคติห้าเนี่ยนะเป็นต้นมันก็มีไวยพจน์คำที่ใช้แทนของนิพพานอีกเยอะเนี่ยนะ ส่วนมรรคมีองค์แปดชื่อว่ามรรคสัจ ก็บอกว่ามรรคสัจนี้ต้องมีนิโรธสัจเป็นอารมณ์นะ จึงจะเรียกว่ามรรคสัจ ถ้ายังไม่มีนิโรธสัจจะเป็นอารมณ์เป็นทุกขสัจหมด มรรคปัจจัยเนี่ยเป็นทุกขสัจนะที่เป็นโลกิยะทั้งหมดเนี่ย พวกสติสัมปชัญญะหิริโอตปะพวกเนี่ยที่ยังเป็นมหากุศลที่เป็นโลกิยะกุศลเนี่ยเป็น ทุกขสัจหมดเลย ที่มรรคเหล่านั้นที่ยังเป็นทุกขสัจเนื่องจากยังมี ทุกข์เป็นอารมณ์มีขันธ์เป็นอารมณ์มีบัญญัติเป็นอารมณ์ต่อเมื่อมีนิพพานเป็นอารมณ์แล้วนะสัมมาทิฏฐิเหล่านั้นจึงจะเป็นมรรคสัจเมื่อตัดกิเลสได้เนี่ยนะ นี่มาดูว่าในการแสดงอริยสัจของพระผู้มีพระภาคเนี่ยนะ พระองค์ ในนี้ก็จะมาแยกให้เห็นจับคู่กันเนี่ยนะเช่น พยัญชนะข้อหนึ่งก็จะเข้าอัฏฐะข้อหนึ่ง พยัญชนะข้อสองเข้าอัฏฐะข้อสองพยัญชนะข้อสามเข้าอัฏฐะข้อสามพยัญชนะข้อสี่เข้าอัฏฐะข้อสี่พยัญชนะข้อห้าก็จะสัมพันธ์กับอัฏฐะข้อห้าพยัญชนะข้อหกสัมพันธ์กับอัฏฐะข้อหก ยกตัวอย่างเช่นว่า พระ พระผู้มีพระภาคเจ้าแสดงอัตโดยสังเขปด้วยอักษรทั้งหลาย แสดงอัตเบื้องต้นคือประกาศนาเนี่ยด้วยบททั้งหลายทรงขยายความด้วยวากยะทั้งหลาย นะขยายความก็คือวิวรณา ทรงจำแนกคือวิภัชนาด้วยส่วนแห่งวากยะทั้งหลายทรงทำให้เข้าใจง่ายด้วยวิเคราะห์เนี่ยนะอุตณีกัมมะเนี่ย แล้วก็ ทรงให้รู้อัตโดยประเภทด้วยคำขยายความวิเคราะห์ทั้งหลายอันนี้ก็คือพยัญชนะกับอัฏฐะนี่จะสัมพันธ์กัน ทวนอีกครั้งหนึ่งว่า สังกาสนาปกาสนาเนี่ยนะหรือบทอักษรเนี่ยพวกนี้เป็นอะไร แสดงกับใคร แสดงกับอุคติตันยู วิวรณาวิภัชนาที่เรียกว่าวากยะกับส่วนแห่งวากยะแสดงกับ วิปัญจิตันยู อุตณีกรรมะ กับวิเคราะห์เนี่ยนะ ปัญญติกับคำขยายวิเคราะห์พวกนี้ก็เป็นนัยยะบุคคล ทีนี้การแสดงอักษรบทหรือว่าสังกาสนาปกาสนาเนี่ยคำสอนแบบนี้เรียกว่าคำสอนแบบสังเขป แสดงแบบ วิวรณาวิพัชนาเนี่ยเรียกว่าไม่สังเขปไม่พิสดาร ส่วน อุตณีกรณะปัญญตินี่เป็นการกระทำให้พิสดาร พวกนี้ก็สัมพันธ์กันนะนะ สรุปทวนครั้งก่อนที่บอกว่าคำสอนที่ไพเราะในเบื้องต้นเหมาะกับอุคติตัญญู ไพเราะในท่ามกลาง วิปัญจิตัญญูไพเราะในที่สุดเป็น นัยยะบุคคลเนี่ยนะเพราะฉะนั้นก็บอกว่าแสดงสังเขปเป็นเบื้องต้นแห่งเทศนาสังเขปอันนั้นหมายถึงอุเทศนะ การแสดงโดยไม่สังเขปไม่พิสดาร เป็นท่ามกลางแห่งเทศนานั้นเป็นนิเทศ การแสดงโดยพิสดารเป็นที่สุดอันนี้ปฏินิเทศ พระไตรปิฎกคือพระสูตรพระอภิธรรมพระวินัยเมื่อพระองค์แสดงโดยสังเขปย่อมแนะนำอุคติตัญญูบุคคล เพราะฉะนั้นท่านจึงเรียกพระสูตรพระอภิธรรมและพระวินัยนั้นว่าอาทิกัลยาณะคือมีความงามในเบื้องต้นดีในเบื้องต้นนะนะเพราะอะไรเพราะอุคติตัญญูฟังแล้วบรรลุเลย ครั้งก่อนนู้นที่บอกว่าอะไรนะอาทิกัลยาณังมัชเชกัลยาณังปริโยสานกัลยาณังอ่ะไพเราะในเบื้องต้นคือความตรัสรู้ดีของพระพุทธเจ้าไพเราะในท่ามกลางคือความเป็นธรรมดีของพระธรรมไพเราะในที่สุดคือความปฏิบัติดีของพระสงฆ์พอตรงนี้ก็บอกว่า ความไพเราะในเบื้องต้นหมายถึงอุคติตัญญูฟังแล้วบรรลุ เพราะเพราะอะไรเพราะแสดงแบบอุเทศแสดงแบบย่อเนี่ยนะ ส่วนเมื่อแสดงโดยไม่สังเขปไม่พิสดารพวกนี้เป็นนิเทศเนี่ยนะย่อมแนะนำวิปัญจิตัญญูเพราะบุคคลเพราะฉะนั้นท่านจึงเรียกพระสูตรพระพิธรรมและพระวินัยนั้นว่ามัชเชกัลยาณะมีความงามในท่ามกลาง เมื่อทรงแสดงโดยพิสดารย่อมแนะนำนัยยะบุคคลฉะนั้นท่านจึงเรียกพระสูตรพระพิธรรมและพระวินัยนั้นว่าปริโยสานกัลยาณะก็ มีความงามในที่สุด ตรงนี้ก็จำง่ายๆว่าอาทิกัลยาณังคือแสดงแบบย่อเหมาะกับ อุคติตัญญู มัชเชกัลยาณังแสดงแบบไม่ย่อไม่พิสดาร อันนี้เหมาะกับวิปัญจิตัญญูถ้าแสดงแบบพิสดารคือปฏินิเทศเนี่ยนะ เป็นปริโยสานกัลยาณังก็เป็น นัยยะบุคคลเนี่ยนะก็สัมพันธ์กับ สรุปว่าเทศนามีสามใช่ไหมจำง่ายๆเทศนาสามคือโดยย่อโดยปานกลางโดยพิสดาร คำสอนแบ่งเป็นคำสอนเบื้องต้นไพเราะเบื้องต้นไพเราะท่ามกลางไพเราะที่สุด แล้วก็บุคคลมีสามคือ อุคติตัญญูวิปัญจิตัญญูนัยยะบุคคลแล้วก็เอามาชนกันเนี่ยนะ ก็ คงเขียนเป็นตารางเองได้สบาย นี่มาขึ้นข้อสิบเลยว่า ในเทศนาว่าธัมมังโว ภิกขเวเทเสสามิเนี่ยนะดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราจะแสดงธรรมะแก่เธอทั้งหลาย อันนี้เอามาจากหน้าไหนเนี่ย ยกมาไงทำไมยกมาเลยลอย ยกมาจากหน้าเก้าเห็นไหม หน้าเก้าอ่ะว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราจะแสดงธรรมะอันงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุดประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถะพร้อมทั้งพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์แก่เธอทั้งหลายเพราะฉะนั้นก็ขยายไปหลายคำแล้วใช่ไหมว่าเบื้องต้นคืออะไรท่ามกลางคืออะไรที่สุดคืออะไร ทีนี้ก็จะมาขึ้นคำว่า เราจักแสดงธรรม ครั้งก่อนก็บอกไปแล้วว่าธรรมะคืออริยสัจสี่เนี่ยนะที่ว่าแสดงธรรมคือแสดงอะไรแสดงอริยสัจสี่นี่ในการแสดงธรรมะคืออริยสัจสี่เนี่ย แสดงโดยที่ไม่มีอรรถกับพยัญชนะเป็นไปได้ไหมเวลาพระพุทธเจ้าแสดงธรรมเนี่ยนะ ถ้าไม่ใช้ศัพท์ ไม่ใช้คำไม่ใช้ความหมาย ก็พูดไม่ได้ เพราะอะไรเพราะว่า ถ้อยคำที่ไพเราะเฉยๆไม่มีความหมายก็มี เพราะฉะนั้นพระองค์เนี่ยแสดงคำก็ฟังง่าย ความหมายก็เข้าใจชัดอันนี้พูดแบบคนโบราณเขานะของเรานี่เกิดมาคนละยุคเราก็บอกหมายฟังค่อนข้าง ยาก บอกไม่รู้เป็นไงนะหนังสือที่อ่านแล้วโหยานอนหลับอย่างดีเลยนะใครนอนไม่หลับก็อ่านพระไตรปิฎกนะ แต่บางคนนี่อ่านแล้วตื่นเลยก็มีเนี่ยนะง่วงๆนี่อ่านพระไตรปิฎกนี่ตื่นเลย คือทำไมอ่ะเพราะว่าเขาเพ่งเนื้อหามาก ใคร่ครวญเนื้อหาพอคิดเนื้อหาไปมากเนี่ยนะก็แก้ง่วง ปกติแล้ววิธีแก้ง่วงเนี่ยแก้ด้วยโพชฌงค์สามข้อนะ เขาบอกว่าถ้าจิตหดหู่แก้ด้วยโพชฌงค์คือปีติสัมโพธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ปีติสัมโพชฌงค์วิริยะสัมโพชฌงค์แก้ด้วยโพชฌงค์สามข้อ ถ้าหดหู่นะ ถ้าง่วงง่วงซึมซึมเนี่ยแก้ด้วยสามอย่าง แต่ถ้าฟุ้งซ่านเกิดก็แก้ด้วยโพชฌงค์สามคือ ปัสสัทธิสมาธิและ อุเบกขาสัมโพชฌงค์เนี่ยนะถ้าฟุ้งมากก็แก้ด้วยโพชฌงค์สาม บางคนเนี่ยอ่านพระไตรปิฎกแล้วก็หายง่วงเลยก็มีนั่นแหละ คิดเรื่องอื่นนี่ง่วงอยู่นะพอคิดธรรมะนี่หายง่วงเลยอ่ะเพราะมันถ้าง่วงง่วงคิดเรื่องมันคิดไม่ออกอ่ะมันต้องตื่นตัวขึ้นมาทันทีเลยนะ เรียกว่าเป็นยาโดบอย่างดีเลยบางคนบางคนนี่โอ้โหยานอนหลับชั้นดีเลย ก็มีนะถ้าคุยเรื่องอื่นอยู่ไม่เห็นง่วงเลยนะพอเข้าธรรมะปั๊บเนี่ยโอ้โหนั่งหาวให้ดูตั้งหลายรอบ ดูว่าเนื้อความที่แสดงโดยสังเขปเนี่ยชื่อว่านะนะ แสดงโดยสังเขปคือปกาสนะเอ่อสังกาสนะ เนื้อความที่แสดงในเบื้องต้นอันนี้คือ ปกาสนะ เนื้อความที่ขยายความเนี่ยนะวิวรณะ เนื้อความที่จำแนกเป็น วิภัชนะ เนื้อความที่ทำให้ปรากฏชัด อันนี้อะไรอุตณีกรรมะ เนื้อความที่ให้รู้โดยประการต่างๆอันนี้เป็นบัญญัติ บทหกเหล่านี้ชื่อว่าอัฏฐะแห่งพระบาลีเนี่ยนะสาทังสัพพยัญชนะนะตรงนี้คืออัฏฐะ บทหกเนี่ยคืออัฏฐะ ส่วนสัพพยัญชนะล่ะบทหกที่เป็นศัพท์ก็คืออักษรบทวากยะส่วนแห่งวากยะ วิเคราะห์คำขยายวิเคราะห์ พวกนี้เป็นพยัญชนะเนี่ยนะ ที่เป็นพยัญชนะ บทหกเหล่านี้ชื่อว่าศัพท์เพราะเหตุนั้นเพราะความบริบูรณ์ด้วยอรรถบทและพยัญชนะบทเหล่านั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่าภิกษุทั้งหลายเราจะแสดงธรรมะอันงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุดพร้อมด้วยอรรถะและพยัญชนะแก่เธอทั้งหลาย จำง่ายๆนะว่าทั้งพยัญชนะทั้งอรรถะข้อหนึ่งข้อสองข้อหนึ่งข้อสองของอรรถพยัญชนะเป็นอุคติตันยูเป็นการแสดงแบบอุเทศแบบหัวข้อ ส่วนข้อสองข้อสามเออขอไปข้อสามข้อสี่ ทั้งโดยอรรถะโดยพยัญชนะเป็นเหมาะกับ วิปัญจิตันยูเป็นการแสดงแบบไม่ย่อไม่พิสดารเรียกว่าไพเราะในท่ามกลาง ข้อห้าข้อหกทั้งสองคู่แล้วนะทั้งอรรถะทั้งพยัญชนะเป็นการแสดงแบบพิสดารพิสดารเหมาะกับใคร นัยยะบุคคลเนี่ยนะ แล้วก็อาทิกัลยาณังมัชเชกัลยาณังปริโยสานกัลยาณังสาทังสัพพยัญชนะเนี่ยนะ ทีนี้มาขึ้นเกวลังบ้างเนี่ยนะเกวลังเนี่ย โดยศัพท์เนี่ยแปลว่าล้วนๆนะเกวลังเนี่ยแปลว่าล้วนๆแต่ถ้าอย่างในปฏิจจสมุปบาทเนี่ยอิมัสสะเกวลัสสะทุกขันทัสสะสมุทโยโหติก็คือกองทุกข์ล้วนๆที่เกิดขึ้น กองทุกข์ล้วนๆที่ดับไปไม่ใช่สัตว์แต่ในที่นี้เกวลังในที่นี้เนี่ย คำสอนของพระองค์ทั้งหมดจบลงที่ไหน เป็นโลกุตระธรรมล้วนๆไม่ระคนด้วยโลกิยธรรม เพราะอริยสัจต้องเป็นโลกุตระใช่ไหม ถ้าอย่างเราเราทั้งหลายอย่างนี้จะเรียกอริยสัจได้ไหม คืออริยสัจเนี่ยเป็นความจริงที่บุคคลใดเห็นแล้วทำให้เป็น พระอริยะถ้าเห็นแล้วเป็นพระอริยะจึงจะเรียกว่าเห็นอริยสัจแต่ถ้าเบื้องต้นก็ยังไม่ถึงก็เป็นสัจจะเหมือนกัน แต่ว่ายังไม่ถึง ความเป็น อะไรอริยสัจเพราะอะไรเพราะยังไม่เห็นแล้วพอที่จะทำให้เป็นพระอริยะได้ แต่ที่พระพุทธเจ้าแสดงจริงๆแล้วจบที่โลกุตระเนี่ยนะ เพราะอะไรเพราะมรรคสัจก็เป็นโลกุตระนิพพานไปที่เป็นอารมณ์ของมรรคก็เป็น โลกุตระ ปริปุณณังที่แปลว่าบริบูรณ์บริบูรณ์ก็คือไม่ยิ่งไม่หย่อนเนี่ยนะพอดีเลยอ่ะ พอดีที่เขาจะบรรลุได้นะถามว่าความพอดีนี่เอาอะไรเป็นมาตรฐาน เพราะพระสูตรบางสูตรยาวมากบางสูตรสั้นมากบางสูตรก็กึ่งยาวกึ่งพิสดารทีฆนิกายก็สูตรยาวเหลือเกินมัชฌิมนิกายก็พอดีสังยุตอังคุตยาวบ้างสั้นบ้าง ขุททกนิกายก็ว่าเป็นเรื่องๆไป เอ๊ะแล้วแล้วบริบูรณ์เนี่ยเอาแค่ไหนอะที่ว่าไม่หย่อนไม่ยิ่ง เอาผู้ฟังอ่ะเป็นเกณฑ์ ไม่ใช่เอาผู้แสดงเป็นเกณฑ์ ถ้าเอาผู้แสดงเป็นเกณฑ์พระพุทธเจ้ามีเทศจบไหม นี่นี่เนี่ยนะ ใช้พยัญชนะเท่าไหร่ก็ได้เนี่ยนะ เทศอยู่ไม่มีจบอ่ะ ก็อะไรเพราะว่าอย่างธรรมะที่พระองค์พิจารณาสมันตปัฏฐานอนันตนัยเนี่ยนะ ที่พิจารณาอยู่แค่สัปดาห์เดียวนั่นน่ะ ถ้าหากว่าให้พระองค์แสดงเป็นคำเนี่ยนะ ร้อยปีก็ไม่มีจบเนี่ยนะหรือมีมีในอรรถกถาปัฏฐานท่านบอกว่าถ้าหากว่าผู้ใดจะพึงสังวรรณนาคือขยายทุกบทในคัมภีร์ปัฏฐาน ร้อยปีก็ไม่จบ ทุกบทเลยนะเช่นกุศลเป็นปัจจัยแก่กุศลด้วยอำนาจเหตุปัจจัยกุศลได้แก่อะไรบ้างคือทานนะกุศลศีลกุศลมาไล่เนี่ยนะกุศลอันนี้ทำจิตตชรูปยกให้โอ้ยถ้าเอาทุกคำอย่างนี้แล้วมาทุกปัจจัยทุกนัยยะทั้งติกะทุกะทุกะติกะติกะติกะทุกะทุกะเนี่ยถ้าเอามาขยายหมดโอ้ ไม่ต้องทำ <laughs> ไม่มีจบมีสิ้นเนี่ยนะมันก็เลยเรียกว่า อันนั้นเนี่ยแบบพิสดารแต่ทีนี้จุดประสงค์ที่พระองค์แสดงอ่ะเอาผู้ฟังตรัสรู้เป็นเกณฑ์เนี่ยนะถ้าหากว่าเขาฟังแล้วเขาตรัสรู้โลกุตระธรรมได้หรือเป็นอุปนิสัยให้ตรัสรู้โลกุตระธรรมได้พระองค์เอาตรงนั้นเป็นเป็นประมาณเพราะฉะนั้นพระสูตรทุกสูตรที่พระองค์แสดงนี่ก็บริบูรณ์แล้วสำหรับเรื่องนั้นเนี่ยนะ บทว่าปริสุทธัง คือไม่มีมลทินปราศจากมลทินทั้งปวงสะอาดหมดจดเป็นที่ตั้งแห่งคุณวิเศษ บริสุทธิ์เนี่ยสิ่งที่บริสุทธิ์ต้องไม่เศร้าหมองนะมลทินแปลว่าเครื่องเศร้าหมองเพราะฉะนั้นไม่มีความเศร้าหมองเลย เพราะเป็นที่ตั้งแห่งคุณวิเศษ คุณวิเศษอันนี้หมายถึงอุตริมนุสธรรม เนี่ยนะคุณวิเศษคืออะไรเช่นเบาอย่างล่างๆก็คือฌานอภิญญาชั้นสูงก็มรรคผลเนี่ยนะ เพราะความบริสุทธิ์อันนี้เนี่ยเป็นที่ตั้งแห่งคุณวิเศษคือโลกุตระธรรม ถามว่าไอ้สิ่งที่ไม่มีมลทินปราศจากมลทินสะอาดหมดจดอันนี้คืออะไร คือไตรสิกขาที่บอกว่า ข้อปฏิบัตินี้เรียกว่าตถาคตบทคือหนทางที่เสด็จไปของพระพุทธเจ้า ทางที่พระพุทธเจ้าเสด็จไปเนี่ยเสด็จยังไง เสด็จไปด้วย ไตรสิกขา ธรรมะสามสิบเจ็ดเนี่ยเราเคยได้ยินนะธรรมะสามสิบเจ็ดคืออุปจาระฌานเจ็ดสมาบัติแปด แล้วอะไร มหาวิปัสสนาสิบแปดมรรคสี่รวมเป็นสามสิบเจ็ดทวนอีกครั้งหนึ่งนะอุปจาระ ฌานเจ็ด สมาบัติแปด มหาวิปัสสนาสิบแปด อริยมรรคสี่ เช่นว่า หนทางที่พระองค์เดินน่ะนะคือสิกขาสามใช่ไหม สิกขาสามเนี่ยจะบริบูรณ์จริงๆในขณะอรหัตตมรรคแล้วก่อนหน้านี้ล่ะก็คือออกจากกามฉันทะด้วย เนกขัมมะออกจากพยาบาทด้วย อัพยาปาทะออกจากถีนมิทะด้วยอโลกสัญญาออกจากวิจิกิจฉาด้วยการกำหนดธรรมออกจากความฟุ้งซ่านด้วยความไม่ฟุ้งซ่านออกจาก อารติด้วยปราโมทย์ออกจากอวิชชาด้วยญาณะเนี่ยนะก็จะมีการออกไปโดยลำดับทางนี้แหละคือทางที่พระพุทธเจ้าทรงซ่องเสพ ก็ไปเรียนดูในบทว่าสัมมาสัมพุทโธนะว่าพระพุทธเจ้าเสด็จไปเออขอไป ในบทว่าตถาคตเนี่ยนะพระพุทธเจ้าเสด็จไปอย่างนั้นเสด็จไปยังไงคือเสด็จออกจากกิเลสไปโดยลำดับโดยลำดับนะท่านละกิเลสไปโดยลำดับนะไม่ใช่ละแบบเหมาไปเลยนะ พรวดไปเลยโดยที่ไม่รู้อะไรไม่ใช่มีการละเป็นลำดับแล้วทุกอย่างที่ละนั้นน่ะมีการพิจารณาใคร่ครวญอย่างรอบคอบเป็นอย่างดี สามสิบเจ็ดก็คืออุปจาระเจ็ด ของมาเรียกชื่อเองว่าธรรมะสามสิบเจ็ดว่านับได้สามสิบเจ็ดพอดี ไม่ใช่โพธิปัจจยธรรมอีกกลุ่มหนึ่ง ธรรมะสามสิบเจ็ดก็แบ่ง คือเรียกตามชื่อนะมันมีสามสิบเจ็ดก็เลยเรียกสามสิบเจ็ดไปแต่เขาจะแบ่งว่าอุปจาระ เจ็ดคืออุปจาระฌานนะนะอุปจาระฌานเจ็ดสมาบัติแปดมหาวิปัสสนาสิบแปดแล้วก็อริยมรรคอีกสี่ ก็คือสมถวิปัสสนานั่นเอง นะเบื้องต้นก็อุปจาระเจ็ดเนี่ยก็รวมทั้งศีลศีลด้วย แล้วก็อุปจาระสมาธิด้วย สมาบัติแปดอันนั้นก็เป็นสมถะ มหาวิปัสสนาสิบแปดก็เป็น วิปัสสนานั้นผลของศีลสมาธิวิปัสสนาที่บริบูรณ์ก็มรรคสี่เนี่ยนะจริงๆพวกนั้นก็เป็นเหตุเป็นผลสัมพันธ์กันไปโดยลำดับ เอ่อเพราะถ้าว่าโดยย่อๆนะทางที่พระพุทธเจ้าเสด็จไปก็คือ เสด็จไปด้วยสิกขาสามสิกขาสามประชุมกันเรียกว่ามรรคเนี่ยนะ สิ่งนี้จะเรียกว่าตถาคต ตถาคตนิเวสิตะก็ได้ก็สิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงเสพเสพในที่นี้หมายถึงโคจรภาวนา คือเสพด้วยการโคจรเนี่ยนะโดยโคจรเช่นถ้าสิ่งนั้นเป็นทุกขสัจโคจรโดยการพิจารณาถ้าเป็นมรรคสัจก็คือทำกุศลนั้นๆให้เกิดได้จริงๆ เนี่ยนะเพราะฉะนั้นคำว่าทรงเสพคือโคจรภาวนา เรียกว่าตถาคต อ่านะตถาคตรัญชิตะที่เจาะ ด้วยพระเขี้ยวกล่าวคือสัพพัญญุตญาณของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะ อันนี้หมายถึงสัพพัญญุตญาณหรือมหาวชิรญาณญาณประดุจเพชรเนี่ยนะญาณประดุจเพชรของพระพุทธเจ้าก็มากมาย พระองค์นี้บัญญัติศาสนานี้เรียกว่าพรหมจรรย์ ศาสนาเนี่ย คำว่าพรหมจรรย์เนี่ยนะมีอยู่สองความหมายนะ คำว่าพรหมจรรย์เนี่ยความประพฤติประเสริฐเนี่ยมีอยู่สองอย่างคือศาสนาพรหมจรรย์กับ มรรคพรหมจรรย์ ศาสนาพรหมจรรย์ก็คือที่ประชุมของสิกขาสามเนี่ยนะอธิศีลสิกขาอธิจิตตสิกขาและอธิปัญญาสิกขาเนี่ยนะก็คือปิฎกสามนั่นเอง ทีนี้ไตรสิกขาสามเนี่ยสำคัญยังไงนะเมื่อเช้าที่เขาแจกไปเนี่ยดีมากเลยนะอันนี้ไปท่องเอาไว้เลยถ้าใครจำได้ใครจำไม่ได้ก็ไปติดไว้บนหัวนอนแล้วก็ดูบ่อยๆดูแล้วหลายๆครั้งจนกว่าจะจำได้เพราะความรู้อันนี้ถือว่าเป็นพื้นฐานอย่างมาก เพราะนี่คือศาสนาของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นอย่างนี้คือพระวินัยพระสูตรพระอภิธรรมก็คือศีลสมาธิและ ปัญญาเนี่ยนะ ทั้งหมดเนี่ยคือพรหมจรรย์ในพระพุทธเจ้าถ้าปฏิบัติแล้วจะต้องเป็นไปตามแนวนี้ทั้งหมดจะไม่มีการคลาดเคลื่อนจากนี้ เนี่ยนะ เพราะว่าอย่างโดยเทศนาโดยศาสนาเนี่ยนะโดยคาถาโดยสิกขาปหานะการละกิเลสอ่ะทั้งหมดหัวข้อนี้คือพรหมจรรย์ในศาสนานี้จะว่าเรื่องเดียวกันก็เรื่องเดียวกันใช่ไหม แต่ถ้าแยกไปแล้วเนี่ยตรงนี้ยกมาแค่ยี่สิบจริงๆก็ยังมีอีกบ้างนะที่ยังเอามาไม่หมดเนี่ยนะเช่นอะไร ศีลละอะไรโทสะ พระสูตรละ โลภะอภิธรรมละ โมหะเนี่ยนะก็เพิ่มอีกนิดหน่อยแต่ว่าโดยทั่วไปแล้วสมบูรณ์เกือบเกือบเต็มที่แล้วนะ เพราะฉะนั้นนี่คือศาสนาของพระพุทธเจ้าต้องเป็นไปตามแนวนี้อันนี้เอาไว้เป็นมาตรฐานเอาไว้ตรวจสอบว่าเข้าถึงพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ขนาดไหน นะทั้งหมดเนี่ยนะ ก็คงคงเอาไปดูเอานะเพราะว่า อธิบายถ้าอธิบายตามนี้อีกก็โหสองสามชั่วโมงอีก จริงก็ดีมากนะ พันศาสนาพรหมจรรย์ก็คือไตรสิกขานะไตรสิกขา ไตรสิกขาเรียกว่าพรหมจรรย์เป็นการประพฤติอย่างประเสริฐทีนี้บางคำเนี่ยเขาถามว่า เอ๊ท่านประพฤติพรหมจรรย์ในศาสนาของพระพุทธเจ้าเพื่อประโยชน์อะไร นี่นะเพื่อประโยชน์อะไร มีหลายความหมายนะบางสูตรบอกว่าประพฤติพรหมจรรย์ในศาสนาพระพุทธเจ้าเพื่อละ ราคะ อันนี้ก็คือเน้นตรงเลยว่าเพื่อกำจัดสมุทัยสัจ อีกความหมายหนึ่งเขาบอกว่าท่านประพฤติ ธรรมะในพระพุทธเจ้าหรือประพฤติพรหมจรรย์ในศาสนาพระพุทธเจ้าเพื่ออะไร เพื่อปริญญาในทุกข์เพื่อกำหนดรู้ทุกข์อีกบางในก็คือหมายว่าเพื่อทำให้แจ้ง พระนิพพานอย่างในรัฐวินีตสูตรใช่ไหมเพื่ออะไรเพื่อ อนุปาทาปรินิพพาน เพราะฉะนั้นไอ้ตัวตัวพรหมจรรย์ที่หมายถึงอริยมรรคมีองค์แปดหรือศีลสมาธิปัญญาเนี่ยนะ ผู้ที่ประพฤติตามนี้จริงอ่ะเพื่อประโยชน์แก่การ กำหนดรู้ทุกข์ ละสมุทัยทำนิโรธให้แจ้งเนี่ยนะเพราะเขา ที่เน้นตรงนี้เนี่ยนะอย่างบางท่านไปเข้าใจผิดว่าศีลก็ศีลไปสมาธิก็สมาธิไปปัญญาก็ปัญญาไปโดยที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการทำปริญญาในทุกข์ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการละกิเลส ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการทำให้แจ้งพระนิพพานซึ่งจริงๆแล้วนะสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเขาเรียกว่าเอกะ ปฏิเวทญาณ เรียกว่าแทงตลอดด้วยญาณอันเดียวบรรลุด้วยญาณเดียวนะทั้งหมดเนี่ยทำยังไงอ่ะกว่าจะปรุงแต่งให้มรรคญาณเกิดขึ้นแทงตลอดได้ แต่ว่า สิ่งที่ถูกปรุงแต่งนะที่ปรุงยากกว่าเพื่อนเลยคือมรรค ไม่มีอะไรจะปรุงยากกว่ามรรคอีกแล้วเนี่ยนะปรุงใช้สูตรปรุงเนี่ยมาก แล้วก็ในบรรดาสิ่งที่ปรุงยากเนี่ยนะยากกว่านั้นนี่คือมรรคของพระพุทธเจ้าอันนี้ปรุงยากรองลงมาก็มรรคของพระปัจเจกก็ปรุงยากรองลงมาอีกมรรคของพระมหาสาวกก็ปรุงยากพระอสีติมหาสาวกโดยเฉพาะพระอานนท์เป็นต้นมรรคของท่านเหล่านั้นก็ปรุงยากนะกว่าจะเกิดได้ เนี่ยนะทีนี้มรรคของเราก็อยู่ที่ว่าเราปรารถนามรรคระดับไหนนะจะปรุงยากปรุงง่ายก็อยู่ที่ที่ความ ความปรารถนาเนี่ยนะความต้องการ ถ้ากรุณาคนอื่นมากอยากจะสงเคราะห์คนอื่นก็อันนี้ปรุงนานหน่อยนะแล้วก็ระหว่างปรุงอยู่เขาก็ชมบ้างว่าปรุงอร่อยไม่อร่อยเนี่ยนะเขาก็มีคนชอบบ้างคนชังบ้างอันนี้ก็ธรรมดา นั่นนะแต่ถ้าปรุงสดแล้วคนชอบหมด ทีนี้คำถามว่าธรรมเทศนานี้ทรงแสดงเพื่อประโยชน์แก่ใคร เพื่อประโยชน์แก่โยคีบุคคล โยคีโยคะนะโยคะก็แปลว่าผู้ ผู้ประกอบหรือผู้ปฏิบัติก็ได้ เพราะฉะนั้นท่านพระมหากัจจายนะกล่าวว่าอัสสาธาอาทีนวะนิสรณะผลอุบายและอานัต ของพระผู้มีพระภาคเพื่อประโยชน์แก่โยคีบุคคลทั้งหลาย อ่ะนะเป็นสังวรรณนาพิเศษชื่อว่าเทศนาหาระ มันเทศนาหาระอันนี้จบลงที่ไหน คำขยายทั้งหมดเลยนะจบลงที่ อนุปาทาปรินิพพานเลยนะถ้าถ้าได้ตามนี้จริงๆอ่ะนะเพราะว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหมดจบลงที่ พระนิพพาน ทีนี้ เทศนาหาระเนี่ยวิธีสังเกตดูก็คืออะไรคืออนุปุพพิกถาทั้งหลายถ้าจะเห็นชัดนะ อนุปุพพิกถาทั้งหลายเนี่ยตอนแรกพระองค์จะพูดถึงศีลทานศีล สวรรค์คืออัสสาทะละเออเนี่ยถ้าให้ทานดีรักษาศีลดีเนี่ยจะได้อัสสาทะอย่างนี้นะได้รูปที่น่าปรารถนาเสียงที่น่าพอใจเป็นต้นเนี่ยนะ เสร็จแล้วพอแสดงอัสสาทะอะ จนถึงสวรรค์จบแล้วแล้วเนี่ยนะถามสวรรค์เที่ยงหรือไม่เที่ยง เวลาอยู่ในสวรรค์เนี่ยเป็นบุญมากหรือเป็นบาปมากสวรรค์เนี่ยมีโทษไหมถ้าประมาทแล้วตายจากสวรรค์ไปเกิดที่ไหนบ้างล่ะคะนี่ อันนี้แหละเริ่ม อาทีนวะเนี่ยนะเริ่มประกาศโทษเริ่มประกาศโทษของกามเนี่ยนะเพราะเทวดาทั้งหลายเขาก็ทะเลาะกันเหมือนกันนะ เทวดานี่ก็ไม่ได้มองกันด้วยเมตตากันเท่าไหร่ใช่ไหม ก็บางทีนะเทวดากลุ่มที่เรียกว่าพวกประทุษร้ายทางใจแล้วตายทั้งคู่เขามีอย่างเงี้ย ฝ่ายนี้เขาพาบริวารของเขาไปเที่ยวอีกฝ่ายนู้นก็พาบริวารของเขามาเที่ยวไอ้ฝ่ายนี้มองเห็นไปก็หมั่นไส้ แม่ ทำเป็นอวดอะไรเงี้ยนะไอ้ทางนั้นเนี่ยโกรธต่อโกรธมองกันไม่ยากนะทางโน้นบอกเอ๊ะมันเกี่ยวอะไรของแกล่ะฉันก็มาด้วยบุญของฉันนะ ก็เลยจ้องตามองตาก็ตายกันนางฟ้าร้องระงมเลยนะใกล้ๆแถวนั้นนะตายทั้งคู่แล้ว จุติแถวนั้นจะไปไหนดีก็ไปไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เพราะฉะนั้นถ้าเทวดาหรือบางทีเนี่ยก็มีอีกเพลินนะนะเที่ยวไปเที่ยวมาเพลิน เลยเวลาอาหารไปมื้อเดียวก็ตาย เขามีนะในในโคสกะเศรษฐีเนี่ยนะโคสกะเศรษฐีเนี่ยเขาก็เป็นเทวดาอยู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ที่เขาชื่อว่าโคสกะคือเขาพูดกระซิบกระซิบมันดังสิบหกกิโลเมตรเนี่ยนะก็พูดปกตินี่ก้องดาวดึงส์หมด ก็เลยเรียกชื่อโคสกเลยนะพูดเสียงดังมาก โคสกะเทพบุตรเนี่ยพอ ไอความที่จริงๆนะอดีตชาติสองชาติก่อนมานี่แกค่อนข้างกันดารในเรื่องวัตถุกามมาก ชีวิตที่ผ่านมามันค่อนข้างเดือดร้อนกับเรื่องกามเนี่ยเพราะฉะนั้นก็เลยเที่ยวเต็มที่เลยอ่ะ เที่ยวไปเที่ยวมาลืมกินข้าวไปมื้อหนึ่งตายเลย เขาบอกว่าถามว่าเอ้ามนุษย์ทั้งหลายเนี่ยอดตั้งหลายมื้อใช่ไหมกว่าจะตายเนี่ยเทวดาทำไมใจเสาะจังอดหน่อยเดียวก็ตายแล้วเขาบอกว่าก็ลองถอนดอกบัวไปตากแดดดูสิเย็นๆก็เอาน้ำไปรดดูสิมันจะมันจะสดคืนไหมล่ะ นั่นฉันใดเทวดาก็ฉันนั้นเนี่ยนะก็บอกว่าเตโชธาตุเขาแรงมาก นนะรูปเนี่ยอ่อนกำลังเตโชธาตุแรงของมนุษย์เนี่ยเตโชธาตุไม่ค่อยแรงแต่รูปเนี่ยมีกำลังเพราะฉะนั้นก็เลยแตกต่างกันเทวดาก็เลยตาย มันก็เลยเนี่ยประกาศอาทีนวของกามทั้งหลายทีนี้ถ้ากามเหล่านั้นเนี่ยนะถ้าให้ผลมาเกิดเป็นมนุษย์แล้วอ่ะถ้าเป็นพระราชาท่านก็บอกพระราชาก็ทะเลาะกับ พระราชาใช่ไหมกษัตริย์ก็ทะเลาะกับกษัตริย์พี่น้องก็ทะเลาะกันเพราะเรื่องกามนะแม่ลูกก็ยังทะเลาะกันพ่อลูกก็ทะเลาะกันพี่น้องก็ทะเลาะกันเพื่อนก็ทะเลาะกับเพื่อนศึกสงครามทั้งหลายก็ศึกแย่งชิงกามกันทั้งนั้นเนี่ยนะทะเลาะกันมีปากเสียงกันก็คือ เพราะอะไรเพราะเรื่องกามเพราะการทะเลาะการวิวาทการแข่งแย่งการชิงดีเป็นต้นเนี่ยเกิดจากอะไรเกิดจากวัตถุกามทั้งหลายแล้ววัตถุกามเนี่ยเพราะอะไร เพราะการเข้าไปมีฉันทะใน พอใจในวัตถุกามเหล่านั้นเพราะฉะนั้นออกจากกิเลสกามเหล่านั้นเถิดอันนั้นเป็นเนคขมมะใช่ไหมเนคขมมะคือการออกจากกิเลสกาม คือออกจากกิเลสกามด้วยกุศลธรรมออกจากวัตถุกามด้วย ปริญญาเนี่ยนะเข้าไปพิจารณาเข้าไปรอบรู้ในวัตถุกามเหล่านั้นทั้งหมด ทีนี้ผู้ที่ฟังไปอย่างนี้โดยธรรมดาทั่วไปเนี่ย ไพเราะในเบื้องต้นเมื่อผู้ฟังแล้วสงบระงับจาก นิวรณ์ทั้งหลายเนี่ยนะสงบระงับจากนิวรณ์ทั้งหลายจิตก็จะอ่อนจิตก็จะเบาก็ควรแก่การงานใช่ไหมพระพุทธเจ้าก็แสดงทุกขาริยสัจ ถามว่าอะไรรู้อริยสัจปัญญาใช่ไหม วิปัสสนาเนี่ยเป็นเครื่องรู้อริยสัจเพราะฉะนั้นเท่ากับว่านี้ทุกข์นั่นแหละคือสอนวิปัสสนา เข้าไปเห็นทุกข์นะว่าความจริงของทุกข์เนี่ยว่างเปล่าจากความเที่ยงความสุขและความ ยั่งยืนว่างจากความงามอย่างแท้จริงเนี่ยนะเพราะฉะนั้นก็นั่นแหละเป็นทุกขาริยสัจเนี่ยนะ ทีนี้ถามว่าผู้ที่ไม่เห็นว่าเที่ยงว่าสุขว่างามเนี่ยคิดอย่างนี้มากๆเนี่ยจะเบื่อหน่ายไหมในกองทุกข์เบื่อหน่ายตรงกันข้ามกับ ตรงกันข้ามกับความเพลิดเพลินนะนะตัณหาเนี่ยเพลิดเพลินใช่ไหมเมื่อไปเห็นทุกข์มากๆก็เบื่อหน่ายในทุกข์สูตรของเขาก็เมื่อเบื่อหน่ายก็ คลายกำหนัดอันนั้นแหละคือมรรคสัจใช่ไหมความคลายกำหนัดคือมรรคสัจเมื่อมีสิ่งที่ไม่ใช่ทุกข์สมุทัยเหล่านั้นเป็นอารมณ์เนี่ยนะพระองค์ก็ประกาศอริยสัจในตอนสุดท้ายเนี่ยนะสมัยนั้นเขาฟังเขาก็บรรลุของเราก็ได้อุปนิสัย